มากินตำปูม้ากับผักสดๆรอบบ้านกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการตำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เรามาเก็บพริกแบบสดๆคาต้นนะฮะ นี่ ใส่เลย ใส่กระเทียมลงไป ตำ ตำเลยครับ ใส่พริกป่นด้วย ใส่มะเขือเครือลงไป ใส่ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลาร้าใส่ลงไปนัวๆ มะนาว นี่บีบลงไปเลย เยอะๆ ใส่ไปทั้งลูกเลย ต่อไปซัวเลยครับ นี่ หูย หอมมากเพื่อนๆ บีมะเขือเครือให้แตกด้วยนะครับ จากนั้นนี่เลย ใส่ปูลงไปครับเพื่อนๆ โอ้โห เต็มครกเลย <laughs> ซัวเลยครับ ซัวเบาๆนะฮะ เดี๋ยวปูเราจะเละซะก่อน โอ้โห สีสันน่ากินมาก นี่ เทเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ดู โอ้โห โอ้โห น่ากินมาก โอ้โห เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกัน ตำปูม้ากับหมักถั่วพูอ่อนๆ มาเพื่อนๆ โอ้โห น่ากินมาก เนื้อเยอะมาก ลืมเอาช้อนมาฮะ ขอซดน้ำหน่อย โอ้ มันมันออกมาเต็มเลย เข้าไปเนี่ย เข้าไปข้างใน ดูฮะ มันๆ สุด เคี้ยวสับกันดังแก๊ดเลย <laughs> แซ่บมาก แซ่บกัดปากตัวเองอะ สุด เต็มเครื่อง <laughs> ตำปูม้ากับมะเขือกรอบ มา โห จี๊ดมากเพื่อนๆเอ้ย ดูสีน้ำซะก่อน โคตรฟิน ใครที่เคยกินนะ ผมบอกเลย จะรู้ว่ามันฟินแค่ไหน เนื้อเต็มปาก มะเขือก็กรอบมาก ซดน้ำหน่อย เต็มเครื่อง โอ้ จี๊ดมาก เผ็ดจริงๆ